ครับ กิจกรรม ร้านขายผักนะครับ <coughs> นักเรียนมาให้เรียนกากบาทนะฮะ ทับภาพที่แตกต่างจากพวกนะฮะ กากบาททับไปแล้วว่าที่แตกต่างจากพวกมีทั้งหมด 4 ข้อนะฮะเรามาดูภาพแรกฮะนี่กำลังขาย ผักฮะ เป็นโซนขายผัก <coughs> ข้อ 1มาดูผักข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4ให้เรียนกากบาททับที่แตกต่างจากพวกนะครับ แตกต่างจากพวกมาข้อ 2 ครับ <coughs> ข้อ 2 ขายผลไม้ฮะ ขายผลไม้เรียนมาดูครับภาพที่แตกต่างนะ1 2 3 4ให้กากบาทแล้วบอกเลยครับ ข้อ 3 ครับ ข้อ 3 ขายผลไม้นะฮะ ดูเรียนดูภาพที่แตกต่างนะฮะ ภาพที่แตกต่างแล้วก็กากบาททับได้เลยครับ1 2 3 4อันนี้เป็นการเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างของ สิ่งแวดล้อมของเรานะฮะฝึกทักษะ สมองซีกซ้ายซีกขวาจะได้ทำงานนะฮะเป็นการสังเกตลักษณะ ส่วนประกอบการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆนะโดยใช้ประสาทสัมผัสของเราให้เหมาะสม วันนั้นมีทั้งหมด3ข้อนะครับนักเรียนก็ตอบมาตามนี้ครับ ครับนักเรียนมาดู ประสูตินะฮะ เนื้อหารายละเอียดเกี่ยวกับประสูตินะฮะจะมีรูปภาพให้เราเห็นนะฮะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะในคลิปที่แล้วที่ได้ แนะนำไปนะฮะ ชื่อเดิมเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะ พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ นะฮะ เป็นกษัตริย์ราชกุล สักยวงศ์แห่งเมืองกบิลพัส กับพระนางสิริมหามายา นะผู้เป็นพระราชธิดา ของ พระเจ้าอัชนะนะฮะกษัตริย์ราชวงศ์โมริยะ กษัตริย์ราชวงศ์โมริยวงศ์นะฮะแห่งเมืองเทวทหะ ครั้น เมื่อพระนางสิริมหามายาทรงพระครรภ์ใกล้ประสูติ จึงขอพระบรมราชานุญาตพระเจ้าสุโธทนะเพื่อเสด็จกลับไปประสูติที่บ้านเมืองเดิมของพระนางตามธรรมเนียมในการนั้นนะครับ แต่ได้พิสูจน์ได้ประสูตินะฮะพระองค์ระหว่างการเดินทางณลุมพินี ใต้ต้นสาระหรือต้นรัง ขึ้น15ค่ำเดือน6เวลาใกล้เที่ยงก่อนพุทธศักราช80 ปีนะครับ ครั้นพระราชโอรสประสูติแล้วได้ย่างพระบาท ไปถึง7ก้าวหมายความว่าเมื่อตรัสรู้แล้วจะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปได้7แคว้น7ทวีป พร้อมกับเปล่งวาจาเป็น บุพนิมิตมีใจความว่าเราจะเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดในโลกนะฮะ มาดูคำทำนายนะครับคำทำนาย ฤาษี สิตะเป็นผู้ที่เคารพนับถืออย่างสูงสุดของชาวเมืองกบิลพัสฮะ เห็นว่าพระกุมารทรงมีลักษณะพระมหาบุรุษจึงทำนายว่า พระกุมารเนี้ยถ้าอยู่ในครองถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็น มหาราชผู้ยิ่งใหญ่ และถ้าออกผนวดจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก เมื่อพระโอรสประสูติได้5 วัน พระเจ้าสุโธทนะครับทรงประกอบพิธี เขาเรียกว่าพิธีชนานพระนามนะฮะ โดยเชิญพราหมณ์ทั้งหมด800 คนแต่เลือกแค่8 คนนะมาประชุมเพื่อทำพิธี ในครั้งนั้นนะฮะประชุมพระนามพระโอรส สิทธัตถะแปลว่า ผู้สำเร็จตามความประสงค์นะผู้สำเร็จตามความประสงค์และพราหมณ์เหล่านั้นได้ทำนายเช่นเดียวกับฤาษี อสิตะก็คือมีเพียงโกณทัญญะ ผู้เดียวที่ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ออกบวช และได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลกหลังจากนั้นอีก2 วันพระราชมารดาก็สิ้นพระชนม์ฮะ พระองค์จึงทรงอยู่ในความดูแลของพระนาง ประชาบดีโคตมีนะฮะ อันนี้มาดู <coughs> ช่วงศึกษาศิลปวิทยาครับเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ พระชนมายุได้8 พรรษา ได้ทรงศึกษาอยู่ในสำนัก ครูวิศวมิตรนะฮะ สำนักครูวิศวมิตรเจ้าชายสิทธัตถะทรง พระปรีชาสามารถในศิลปวิทยาเป็นอย่างดีและได้ศึกษาจนสิ้นความรู้ของพระอาจารย์ มาดูสุดท้ายนะฮะ สุดท้ายเป็นไทม์ไลน์อภิเษกสมรสครับ พระเจ้าสุโธทนะทรงมีพระราชประสงค์ให้เจ้าชายสิทธัตถะอยู่ในครองคืออยู่ให้ครองราชสมบัตินะฮะมากกว่าที่จะออกบวช ออกผนวดทรงบำรุงความสุขทุกอย่างโดยโปรดให้สร้างปราสาท3หลังครับเพื่อประทับในฤดูต่างๆเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้16 พรรษา โปรดให้อภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพิมพา ทรงมีพระราชโอรสองค์หนึ่งพระนามว่าราหุลครับ ราหุล แปลว่าบ่วงนะฮะตามที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงอนุทาน และอุทานขึ้นในช่วงเวลาที่พระโอรสประสูติว่า ราหุลชาตังฮะ ราหุ ลังชาตังนะฮะเป็นคำบาลีนะฮะ อุทานนะราหุลังชาตังบ่วงเกิดขึ้นแล้ว <coughs> พันธะนังชาตัง คือเครื่องผูกพันเกิดขึ้นแล้วนะฮะอันนี้เป็น ประวัติเกี่ยวกับอภิเษกสมรสนะครับ